สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลคูศรีนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เด็กดีมีมารยาท มารยาทไทยเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนควรปฏิบัติ เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะคะ มารยาทในการแสดงความเคารพ มารยาทในการเดิน มารยาทในการยืน มารยาทในการนั่ง มารยาทในการทักทาย มารยาทในการพูด มารยาทในการแต่งกายนะคะ ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามมารยาทไทย เป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทยนะคะ ทำให้เป็นผู้มีมารยาทอ่อนโยน ช่วยสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมของชาติ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดที่สาม อยู่หน้าสิบหกนะคะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้องเกี่ยวกับประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามมารยาทไทยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทย เป็นการแสดงถึงความมีฐานะ ทำให้เป็นผู้มีมารยาทอ่อนโยน เป็นการแสดงถึงความรักชาติ ศาสนา กษัตริย์ ช่วยสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมของชาติไทย สี่นะคะ อยู่หน้าสิบเจ็ดนะคะ นักเรียนสำรวจการปฏิบัติตนตามมารยาทไทยโดยการเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในตารางตามความเป็นจริง แล้วตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง ยกมือไหว้พร้อมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อพบผู้ใหญ่ ถ้าใครทำสม่ำเสมอนะคะ ให้ติ๊กที่ช่องปฏิบัติสม่ำเสมอนะคะ สอง พูดจาสุภาพไพเราะกับผู้อื่น สาม ยืนค้อมตัวมือประสานกันขณะยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ สี่ นั่งพับเพียบขณะนั่งอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ ห้า แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่ นักเรียนทำครบ ห้า ข้อแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะรวมคะแนน ตรงข้างล่างนะคะ ข้อ สี่จุดหนึ่ง นะคะ นักเรียนปฏิบัติตนตามมารยาทไทยในระดับใด ระดับดีมาก ระดับดีหรือระดับพอใช้นะคะ ให้ใส่ลงไป ข้อ สี่จุดสอง นะคะ การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยสอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใด ข้อแรกนะคะ รักความเป็นไทย ข้อที่สอง ใฝ่เรียนรู้ ข้อที่สาม มีวินัย ใครคิดว่าข้อไหนถูกนะคะ ติ๊กถูกหน้าข้อความได้เลยนะคะ วันนี้เราก็เรียนจบกันเพียงเท่านี้นะคะ มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย